สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้งหลายนะคะ วันนี้ป้าหนูดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมาพบกับน้องๆเพื่อนครูด้วยกันนะคะ ตลอดระยะเวลาของการทำงานของป้าหนูเนี่ยนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งเลยว่าวันนี้เราจะมีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์กันเรื่องของการดูแลเด็กเล็กนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยป้าหนูต้องขอพูดว่าคุณครูในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเป็นครูในดวงใจของป้าหนูทุกคนเลยนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยทำงานด้วยความเสียสละแล้วก็พัฒนาเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติอยู่ขณะนี้ สิ่งที่ป้าหนูเตรียมเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็คือในลักษณะที่อยากจะบอกกับน้องๆเพื่อนครูทั้งหลายนะคะว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูภาพเป็นเสมือนว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ เด็กเก่งเราเห็นเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมจากงานวิจัยติดตามเรื่องประเมินพัฒนาการเด็กของกรมอนามัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าขณะนี้ปัญหาพัฒนาการด้านภาษาของเด็กไทยเนี่ยคือเอ่ออยู่ร้อยละสี่สิบ กล่าวคือว่าถ้าสมมติว่ามีเด็กเดินมา สิบ คนนะคะ เราก็จะมีเด็กที่มีพัฒนาการทางภาษาล่าช้าถึง สี่ คน คำว่าพัฒนาการล่าช้าเนี่ยป้าหนูขออธิบายอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง การใช้ภาษาไม่เป็นไปตามวัยนะคะ อย่างเช่นเด็กควรจะพูด สาม ประโยคที่มีประธานมีกริยามีกรรมนะคะ เด็กก็ไม่สามารถพูดได้ พูดได้เพียงแค่น้ำ ไม่ได้พูดว่าหนูหิวน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เป็นไปตาม อย่างสามขวบเนี่ยต้องสามารถบอกได้และบอกถึงความต้องการของตัวเองได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเด็กซึ่งการวางคำเนี่ยจะไม่ถูกต้องอย่างเช่น ต้องการพูดคำว่าปืนฉีดน้ำ แต่เขาจะพูดสลับเป็นน้ำฉีดปืนนะคะ หรือในลักษณะที่ป้าหนูเองก็มีหลานในวัยสามขวบครึ่งเนี่ยนะคะ ก็ต้องเล่าให้เพื่อนครูฟังว่าเขาก็พูดไม่ชัดค่ะนะคะ โดย โดยจากลักษณะของแบบเอ่อเรื่องขำๆนะคะ อย่างเช่นป้าหนูเป็นคนระยองเนี่ย แล้วก็มีเพลงรำวงประจำจังหวัด แล้วก็เขาก็จะบอกว่ายะหนูยะหนูเปิดเพลงรำวงซาวระยองอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องตระหนักว่าส่วนหนึ่งเด็กจะพูดยังไม่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบผู้ใหญ่หรอกนะคะ แต่ว่าเอ่อเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเป็นต้นแบบทางภาษาที่ดีให้กับเด็กๆนะคะการใช้ภาษาที่ดีเนี่ยมันจะสื่อว่าเขาเป็นคนที่รู้รู้เรื่องของการสื่อสารได้ดี ทีนี้มันมีงานวิจัยอันนึงในต่างประเทศเนี่ยที่จะพูดกันถึงเรื่องของพัฒนาการทางด้านภาษาของเด็กที่จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ กล่าวคืออันที่หนึ่งเลย เวลาเราอ่านหนังสือนิทานให้เด็กฟังนะคะ เด็กต้องมีความการอ่านเอาเรื่องนะคะ ภาษาอังกฤษเรียก comprehension ซึ่งในลักษณะที่เวลาเราอ่านหนังสือนิทานให้กับเด็กเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องรู้จักการตั้งคำถามกระตุ้นความคิดของเด็กนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการใช้คำถาม yes no หรือใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพียงแค่ถามว่าหนูชอบเรื่องนี้หรือไม่ชอบนะคะ หนู แต่ให้เปลี่ยนเป็นลักษณะของการกระถามให้เด็กคิดมากขึ้น หนูชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุด หนูชอบเหตุการณ์ไหนมากที่สุดในเรื่องและเพราะอะไรนะคะ แล้วถ้าหนูเป็นตัวละครตัวนี้นะคะ หนูจะทำอย่างที่เขาทำไหมอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าสรุปกันง่ายๆเลย ขอให้เพื่อนครูช่วยกรุณาถามคำถาม what where when why how ใครอะไรทำไมที่ไหนอย่างไร อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของเด็กไทยเลยนะคะ การใช้คำถามที่เกี่ยวกับคำว่าอย่างไร และเท่าไหร่นะคะ how many ซึ่งในเด็กห้าขวบเนี่ยควรจะตั้งคำถามอย่างไรเป็น แล้วตอนนี้ก็คือเท่าที่สังเกตดูคำถามจะสะดุดอยู่เพียงแค่ทำไม ซึ่งทำไมเป็นพัฒนาการของเด็กสามขวบค่ะนะคะ ถ้าห้าขวบแล้วต้องอย่างไรและเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าไม่จะเกิดอะไรขึ้น ประเด็นที่สองเลยการที่เราใช้ภาษาการพัฒนาภาษาของเด็กให้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องคิดถึง concept of print กับ concept of book นะคะ หรือความคิดรวบยอดเกี่ยวกับหนังสือป้าหนูขออนุญาตยกตัวอย่างหนังสือนิทานเพื่อนรักนะคะเอ่อเล่มนี้เป็นเล่มของเพื่อนครูตชดเล่มแรกเลยน่ารักมาก เรื่องเหมียวขี้อายนะคะเอ่อผู้เรื่องและภาพโดยอองตรองฟีฟีชอง แล้วก็แปลคือนานุคูก หนังสือเนี่ยเวลาอ่านให้กับเด็กๆฟังนะคะ Concept of Book ก็คือว่าหนังสือมีองค์ประกอบของหนังสือหน้าปก ปกหน้าปกหลังนะคะ ถ้าหนังสือที่หนาหน่อยมันจะมีสันหนังสือ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่คุณครูอนุบาลของเรานะคะคุณครูปฐมวัยต้องแนะนำองค์ประกอบของหนังสือ และอีกอันนึงที่เรียกร้องกันมากว่าหนังสือสมัยใหม่ทำไมไม่มีหน้านี้หน้าปกรองในปกพักเนี่ยนะคะมันเป็นส่วนที่คุณครูจะเอาไว้พูดคุยกับเด็กๆ ความพิเศษอีกอันนึงของนิทานเพื่อนรักเลยนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ เรื่องหนังสือเล่มนี้เป็นของจุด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 เด็ก ของของคุณครูทั้งหลายก็จะมีโอกาสเขียนชื่อตัวเองลงไป ซึ่งตรงเนี้ย เราได้ในแง่ของมโนทัศน์ sense of belonging คือความเป็นเจ้าของ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก การปลูกฝังให้ลูกเรารักการอ่านนะคะ มันต้องสร้างความผูกพัน และความผูกพัน attachment อันเนี้ยมันมันมันมีค่า มันจะติดตัวเด็กไปให้เขาใฝ่รู้ ใฝ่เรียน แล้วก็รักการอ่านไปตลอดชีวิต เขาจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเนี่ยเป็นของรักของเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กมีความผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดเลย เพราะฉะนั้น concept of book นะคะ ก็คือเด็กจะต้องรู้จักองค์ประกอบของหนังสือ อันที่สองก็คือ concept of print นะคะความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ มันก็มีลักษณะเด่นนะคะของหนังสือที่ดี ซึ่งจะถูกเลือกเข้ามาในโครงการนี้นะคะ ก็คือลักษณะของหนังสือจะเป็น มีลักษณะที่ให้เด็กมีส่วนร่วมทำนายได้ดูจากภาพ แล้วทำนายว่าเป็นใครหรือส่วนไหนของ สิ่งที่ต้องการให้เด็กคิดนะคะ predictable book หรือในลักษณะที่หนังสือที่ดีต้องมีคำซ้ำ repeated นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างคำว่าเหมียวเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่หน้าปก หรืออยู่ข้างในอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันจะอ่านว่าเหมียว ตรงเนี้ย fixed word คำมีค่าคงที่มันเป็นการสะสมทำให้เด็กเนี่ยมีคลังคำคลังคำของเด็กเนี่ยมันต้องมากมายนะคะที่จะสามารถทำให้เขาเกิดกระบวนการแบบเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่มาได้เอ่อป้าหนูขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนิทานที่เราคุ้นเคยกันดี ราชสีห์กับหนูนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ายกตัวอย่างนิทานของพี่ตุ๊ปปองพี่ตุ๊ปปองจะใช้ชื่อว่า ราชสีห์ขนปุยกับหนูจี๊ดตัวจ้อยนะคะจะเห็นว่าเวลาเราสอนเด็กๆเราก็ควรจะชี้ประเด็นเลยว่าเอ๊ะราชสีห์ขนปุยขนกับผมนี่เหมือนหรือต่างกันไหมนะเด็กๆแล้วขนปุยเนี่ยลักษณะมันน่าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วมีคำศัพท์อะไรอีกบ้างที่เด็กๆรู้นะคะว่ามันหมายถึงขนาดเล็กเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะแบบได้ได้คำศัพท์เป็นเป็นต้นทุนเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อีกอันนึงที่ป้าหนูอยากฝากนะคะว่า คุณครูอนุบาลเนี่ย สามารถใช้คำศัพท์นะคะเวลาที่ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้อย่างเช่นขณะนี้เราต้องมีการวัดไข้อุณหภูมินะคุณครูอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราบอกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะมันคืออะไรแต่พูดให้เด็กฟังได้ให้เด็กเข้าใจเหมือนอย่างป้าหนูเนี่ยเวลาอยู่กับหลานนะคะแล้วเปิดเตาอบเนี่ยป้าหนูจะพูดเลยว่าโอเคเราจะตั้งเตาอบที่ความร้อนฟาเรนไฮต์นะคะเด็กก็จะถามเลยว่าเออคุณยายฟาเรนไฮต์มันคืออะไรนะคะเราก็บอกมันเป็นระดับของความร้อนแต่ถ้าเราไม่พูดฟาเรนไฮต์เราไม่พูดเซลเซียสเราไม่พูดเอ่อพวกคำศัพท์พวกนี้ทั้งหลายเด็กไม่ได้เคยได้ยินนะก็จะไม่เกิดความคุ้นเคยนะคะแต่ความเข้าใจมันจะมาจากที่เขาได้ประสบการณ์ตรงนะคะว่าความร้อนนะคะมากขนาดไหนมันจะอบขนมปังได้หรืออะไรก็แล้วแต่คำศัพท์เนี้ยมันต้องเป็นคำศัพท์ที่เด็กอยากจะรู้มีตัวอย่างเล่าเลยนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งป้าหนูนั่งอยู่กับหลานเนี่ยนะคะแล้วแม่ก็พูดบอกว่าเอ้ยเห็นเงาไหม ในกระจกแล้วหลานก็ถามว่าเงามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่เราควรจะฉกฉวยโอกาสในขณะที่เด็กมีภาษาแล้วอยากรู้แล้วเราตอบสนองนะคะ ตัวต่อไปที่จะทำให้เด็กสามารถพัฒนาภาษาได้ดีเนี่ยคือเรื่อง ความตระหนักรู้ในเสียง phoneme awareness นะคะหมายถึงว่าภาษาไทยเนี่ยนะคะเป็นภาษาที่เป็นเสียงดนตรีเพราะฉะนั้นความตระหนักรู้ในเสียงที่จะทำให้เขาเข้าใจเป็นพื้นฐาน ว่าต่อไปเนี่ยการสะกดคำมันจะเป็นยังไงแต่ว่าแน่นอนค่ะในปฐมวัยอ่ะเรายังไม่ต้องแจกลูกสะกดคำแต่การให้เด็กได้ยินเสียงที่หลากหลายอย่างเช่นก็ต้องขอยกตัวอย่างหนังสือของอาจารย์เรืองศักดิ์ปิ่นประทีปพี่ตุ๊ปปองของเราเนี่ยนะคะอย่างเรื่องเหมียวเมียวไม่อยากเหมียวป้าหนูขอพูดตรงๆเลยตอนแรกๆนะคะคุณครู หลายคนนะคะก็จะบอกว่าเอ๊ะมันอ่านยังไงนะเหมียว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 นะคะจนกระทั่งต้องโทรศัพท์ไปหาพี่ตุ๊ปปองกันเลยว่าพี่ตุ๊ปปองขาชื่อหนังสือของพี่ตุ๊ปปองเนี่ยออกเสียงยังไงแน่นะคะแล้วเราก็เลยได้เด็กเนี่ยจะได้เรียนรู้อะนะคะว่าเหมียวเหมียวกับเหมียวเหมียวมันต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้เสียงเนี่ยมันมันมีความสำคัญอยากยกตัวอย่างว่าเสียงเนี่ยมีความสำคัญมีผู้ปกครองเล่าให้ป้าหนูฟังนะคะหลังจากที่ต้องบอกว่าที่โรงเรียนของป้าหนูเนี่ยเป็นแฟนสมาชิกนิทานเพื่อนรักเนี่ยมาตั้งแต่ปีแรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่ผ่านกระบวนการใช้หนังสือนิทานเพื่อนรักเนี่ยเขามีศักยภาพนะคะเช่นเขามาบอกกับพ่อแม่เขาบอกว่าเออ เออเป็นเด็กมุสลิมนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกเยาะเยาะหนูรู้แล้ว คำว่าข้าวเนี่ยนะคะมันมีได้ตั้งสี่คำในคำนั้นขออาขา นะคะขออาวอขาวขออาวอเอกขาวขออาวอไม่โทข้าวเห็นไหมคะ แต่ไอ้คันตระหนักรู้ในเสียงที่แตกต่างกันเนี่ยมันต้องซึมซับจากการฟังหนังสือฟังฟังคุณพ่อคุณแม่ฟังผู้ใหญ่อ่านหนังสือนิทานให้ฟังนะคะแล้วอีกอันนึงก็คือสิ่งที่เวลาเราอ่านหนังสือนิทานเนี่ยนะคะ เราควรจะใช้นะคะมีเครื่องชี้หรือถ้าธรรมชาติก็คือมือเราเนี่ยชี้ไปตามตัว เหมียวขี้อาย นะคะ แต่ไม่ต้องไปแยกสะกดคำนะคะแต่ให้เด็กจำเป็นคำเหมียวขี้อาย แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเกิดมีความรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเสียงเนี่ยมันแทนคำแล้วคำมันมีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นในหลายๆองค์ประกอบเนี่ยที่จะทำให้เด็กรักการอ่านได้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องรู้ว่าตัวเราเป็นต้นแบบนะคะป้าหนูจะ บอกกับเพื่อนครูอนุบาลทุกคนเลยค่ะเวลาจะใช้หนังสือนิทานกับเด็กกรุณาอ่านก่อนทำความเข้าใจ นะคะทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องทำความเข้าใจว่าเอ๊ะจุด จุดโครงจุดเด่นของนิทานเล่มนี้มันอยู่ที่อะไรนะคะโครงเรื่องพล็อตของเรื่องแล้วมันมีอะไรที่น่าสนุกในการที่จะทำให้เด็กติดตามได้นะคะเราต้องมีลูกเล่นน่ะนะคะเพื่อนคุณครูอาจจะแบบว่าเออได้ยินหลายเทคนิคแล้วแต่ป้าหนูก็อยากจะบอกออกว่าเทคนิคนึงที่ป้าหนูอยากจะบอกจริงๆก็คือการหยิบจับหนังสือกับกับเด็กเนี่ยค่ะสำคัญมากนะคะเวลา ไปอบรมเพื่อนครูเนี่ยหลายคนก็จะถามเอ๊ะ เอ่ออาจารย์ขาเวลาเปิดหนังสือนิทานนะคะเวลาอ่านหนังสือนิทานกับเด็กเราจับแบบนี้หรือเราจับแบบนี้ดี นะคะ เอาที่ ป้าหนูสบายใจป้าหนูก็จะต้องบอกว่าจับข้างล่างนะคะเพราะว่าถ้าจับข้างบนมันยากในการที่จะเปิดถูกไหมคะจับข้างล่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทริคส่วนตัวที่ป้าหนูเวลาอ่านหนังสือนิทานกับเด็กเนี่ยก็คือว่าคุณต้องดูว่าตัวหนังสือเนี่ยอยู่ข้างไหนถ้าตัวหนังสือนะคะอยู่ข้างนี้คุณก็ถือไว้มือนี้แต่ถ้าตัวหนังสือที่เราจะต้องอ่านให้เด็กฟังนะคะอยู่ด้านนี้ นะคะอยู่ด้านนี้คุณก็ควรที่จะเอามาทางด้านซีกนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะได้สามารถชี้ตัวหนังสือกับเด็กได้ ขออย่างเดียวค่ะเวลาเปิดหนังสือกับเด็กๆนะคะอย่าทำแบบนี้ นะคะ อย่า อย่า นะคะ โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้โรคระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีส่วนที่สามารถที่จะทำเป็นต้นแบบกับเด็กๆได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ อ่านบ่อยๆ ป้าหนูมักจะเชียร์นะคะว่า อย่าอ่านเพียงแค่ครั้งเดียว หนังสือที่เรามีอยู่กับเด็กเนี่ยนะคะ อ่านบ่อยๆ อ่านทุกวัน อ่านแล้วพยายามคิดถึงกิจกรรมว่าจะทำอะไรต่อเนื่องนะคะ ที่จะทำให้เด็กเกิดความรักและความผูกพันกับหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถนะคะให้วาดตัวละครที่ตัวเองชอบ เอ่อ หรือว่าจะไม่วาดนะคะ จะปั้นเป็นตัวละครที่ตัวเองชอบด้วยแป้ง แป้งโดหรือว่าดินน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าทำฉากละครด้วยกันไหมจากเศษวัสดุที่มีอยู่รอบตัว ประเด็นสำคัญคือคุยกับเด็กด้วยนะคะ คุยกับเด็กว่าเขาอยากจะทำอะไร แล้วจากที่ประสบการณ์นะคะ นิทานเพื่อนรักเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงไปได้ทุกสาระค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ นะคะ หรือวิทยาศาสตร์ หรือในลักษณะที่เอ่อตอนนี้เราคุยกันเยอะมากเรื่องของการพัฒนาทางด้านอารมณ์สังคม นะคะ ในต่างประเทศเนี่ยถึงขนาดให้ปีนี้นะคะ ปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ยูเนสโกประกาศว่าเป็นปีแห่งการพัฒนาเรื่องของอารมณ์และสังคมของเด็กปฐมวัย ป้าหนูขอพูดสั้นๆก็คือว่า จากงานวิจัยเนี่ยบอกว่าเด็กต้องสามารถอยู่กับคนอื่นเป็นนะคะ อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ทำงานกับคนอื่นได้ แล้วรู้จักเป็นผู้นำผู้ตาม ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของสัง เรื่องของอารมณ์เนี่ย นะคะ เด็กต้องรู้จักแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ เด็กสามารถที่จะบอกได้ว่าหนูโกรธแล้วค่ะ คุณครู คุณครูก็มีหน้าที่บอกว่าค่ะ ครูก็ทราบว่าหนูโกรธ แต่เวลาหนูโกรธหนูไม่สามารถทำร้ายเพื่อนได้ โดยการตีหรือเอาไม้บล็อกปาหัวเพื่อน เรามาดูสิคะว่าจะทำให้หนูหายโกรธได้อย่างไรนะคะ หนูสามารถสูดลมหายใจลึกๆนะคะ หรือหนูพยายามที่จะคิดถึงสิ่งที่จะทำให้เพลงเพราะๆที่หนูชอบ หรือแม้กระทั่งเรามาเล่นกำแบกำแบนะคะ ประเด็นคือเราเบี่ยงเบนความสนใจจากอารมณ์โกรธของเขามาอย่างสิ่งที่ให้เขารู้สึกคลายเครียดได้นะคะ คลายโกรธ แม้กระทั่งตัวอย่างของตำราที่ป้าหนูฝึกมานะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่า put your hands in the pocket เอามือใส่เข้าไปในกระเป๋า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็ไม่มีมือนี้เอาไปตีคนอื่นแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ เราสามารถเอาหนังสือนิทานเป็นตัวที่จะทำให้เด็กรู้จักมีการกำกับตัวเอง รู้จักอารมณ์ของตัวเองนะคะ เอ่ แล้วก็ผู้ใหญ่เคารพอารมณ์ของเด็ก ในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถยกตัวอย่างจากหนังสือที่จะทำให้เด็กเนี่ยนะคะเข้าใจสิ่งที่เป็นนามธรรมได้รอคอยหน่อยนะ หรือเห็นขนมคุกกี้เห็นขนมหวานน่ะเด็กทุกคนน่ะอยากได้ถูกไหมคะอยากกินแต่ทำไมฉันต้องรอ ฉันรอคอยได้รอคอยได้โดยการดูตัวอย่างของสิ่งที่มีในหนังสือในเรื่องของราวของนิทานแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งค่ะคุณครูเรื่องการให้แรงเสริมกับเด็กนะคะเราอาจจะเคยชินกับการพูดเพียงแค่คำว่าโอ๊ยน่ารักมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะโอ้หนูเอ่อน่ารักที่สุดอย่างเงี้ยนะคะป้าหนูก็อยากจะบอกว่าเราควรจะเปลี่ยนตัวเราเองนะคะเวลาที่เราพูดชมเด็กเนี่ยนะคะชมที่พฤติกรรมให้ได้หนูน่ารักมากเลยที่เก็บหนังสือนิทานเข้าที่นะคะหนูน่ารักมากเลยที่อ่านหนังสือนิทานหมดเล่มหนูน่ารักมากเลยที่แบ่งปันหนังสือนิทานให้เพื่อนนะคะตรงนี้ค่ะที่สำคัญอีกตอนนี้เรามีความก้าวหน้าแล้วเขาบอกว่าการชมเด็กต้องชมสามท่อน ท่อนที่หนึ่ง น่ารักดีนะคะแต่ท่อนที่สองระบุพฤติกรรมให้ชัดเจนและท่อนที่สามพูดถึงภาพเป็นมโนทัศน์สำหรับคอนเซปต์นั้นป้าหนูขออธิบายอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น หนูน่ารักมากเลยที่อ่านหนังสือนิทานหมดเล่มแสดงว่าหนูมีความสนใจ นะคะมีมีความรักการอ่านหนูน่ารักมากหนูน่ารักมากที่เก็บหนังสือเข้าที่ พฤติกรรมคือเก็บหนังสือเข้าที่แสดงว่าหนูมีความรับผิดชอบ นะคะอีกอันนึงอย่างเช่นที่เราขาดกันก็คือการบอกว่าคิดดีนะคะหนูน่ารักมากหนูคิดดีมากที่ตอบคำถามได้ว่าหนูชอบส่วนไหนของนิทานเรื่องนี้มากที่สุดแสดงว่าหนูคิดเก่งนะคะหรือในลักษณะที่ การชมเนี่ยบางทีมันมันดูเหมือนกับแบบเออเราต้องเราฝืนตัวเราเองเพราะเราเคยชินกับแค่น่ารักมากเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเราต้องฝืนตัวเราเองค่ะเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือว่าให้พฤติกรรมถาวรให้เด็กสามารถเข้าใจว่าสิ่งที่เขาควรจะทำคืออะไรนะคะอีกอันนึง ที่กำลังพูดกันในต่างประเทศมากเลยก็คือการแก้ไขข้อขัดแย้ง conflict resolution ตรงนี้สำคัญมาก นิทานเนี่ยจะสามารถช่วยให้เด็กเนี่ยนะคะมีกลยุทธ์ ในการ แก้ไขข้อขัดแย้งได้โดยเอาตัวประเด็นของนิทานเข้ามาเป็นตัวถ้าเป็นหนูแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยป้าหนูขอให้อย่างรวดเร็วเลยนะคะว่าการให้เด็กเนี่ยรู้จักแก้ข้อขัดแย้งเนี่ยก็คือต้องมีปัญหาเผชิญเช่นเด็กมักจะแซงคิวกันนะคะไม่ยอมต่อคิวที่จะรอกดน้ำดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่คุณครูต้อง จับให้ทันแล้วไม่ใช่จับผิดนะคะแต่จับให้ทันว่าเรียกคนที่ ทำไม่ถูกต้องเนี่ยมาคุยกันแล้วก็ถามว่าปัญหาคืออะไร ครูต้องสรุปชี้ประเด็นปัญหาอ้อไม่ไม่รู้จักรอคอยไม่แซงคิวเพื่อนนะคะแล้วแถมเวลานั้นก็เบียดเพื่อนอีก ครูจะเป็นคนที่ถามว่าระบุปัญหาให้ชัดเจนคืออะไรและครูจะไม่เป็นคนตัดสินปัญหานะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือเราจะยื่นไปว่าแล้วถ้าหนูนะคะ ให้ข้อเสนอมาสิคะเราสองคนนะคะต้องเด็กๆต้องเป็นคนแก้บอกข้อเสนอกันแก้ปัญหามาเช่นโอเคพูดขอโทษเพื่อน นะคะหรือว่าก็ต้องไป ไปเข้าคิวท้ายแถวใหม่แล้วรอจนกว่าจะขึ้นมาถึงคิวของตัวเองหรือในลักษณะที่เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เด็กเสนอมานะคะแล้วคุณครูก็ไม่เป็นคนตัดสินอีกว่าวิธีไหนดีที่สุดคุณครูต้องให้เด็กเนี่ย นะคะคู่กรณีเนี่ยเป็นคนเลือกเองว่าเขาจะเอาอันไหนแล้วเราทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ monitoring หรือเป็นแค่กระจกเงาดูซิว่าเขาแก้ปัญหาตามนั้นไหมโดยวิธีฝึกแบบนี้ก่อนหน้าที่จะไปถึงว่าฝึกในกรณีจริงๆเนี่ยป้าหนูก็อยากแนะนำว่าฝึกจากนิทานก่อนนะคะว่ามันมีประเด็นอะไรที่เป็นปัญหาแล้วถ้าวิธีแก้ไขแบบนี้หนูคิดว่าได้หรือไม่ได้นะคะถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยเอาที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่น เรื่องกระต่ายกับเต่าเงี้ยปัญหามันเกิดขึ้นก็คือกระต่ายไปนอนหลับ แล้วทำให้เต่าไปถึงชนะก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าต้องถามเด็กๆว่าแล้วปัญหาถ้าจะไม่ให้กระต่ายนอนหลับทำอย่างไรหรือในขณะที่ถ้ากระเต่าไปถึงเส้นชัยแล้วอะเต่าควรจะคิดอย่างไรแล้วควรปฏิบัติต่อกระต่ายอย่างไรแล้วเรามาดูซิว่าลูกศิษย์เราเนี่ยคิดอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็คอยตะล่อมนะคะว่าสิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไรซึ่งไอ้การพัฒนาทางด้านสังคมและอารมณ์เนี่ยเขาถือเป็นตัวที่บ่งชี้เลยว่าเด็กจะประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นคือตั้งแต่ป หนึ่งขึ้นไปเนี่ย เอ่อหรือไม่อยู่ที่ตัวนี้นะคะอย่างพี่หนูเนี่ยมีตัวอย่างอันหนึ่ง จากอาจารย์ดรพัชรีบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยอายุหกขวบแล้วนะคะซึ่งเขาควรจะขึ้นป หนึ่งได้แล้วแต่เขาแก้ปัญหาไม่เป็น เขาเหมือนเด็ก สามขวบร้องไห้แก้ปัญหาไม่รู้จักการช่วยเหลือตัวเองเล่นกับใครก็บ่อนแตกหมดเลยอ่ะคุณพ่อคุณแม่จะถูกเรียกมาที่โรงเรียนแล้วก็คุยปรึกษากันว่าเนี่ยพัฒนาการทางด้านอารมณ์และสังคมของเขาเนี่ยยังไม่เข้มแข็งเพียงพอถ้าส่งขึ้นไปป หนึ่งล้มเหลวแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยความคิดเห็นของนักจิตวิทยาโรงเรียนแล้วก็พ่อแม่แล้วก็คุณครูที่ให้ข้อมูลแล้วก็ผู้บริหารเขานั่งคุยกันค่ะว่าการ retention หรือการให้ซ้ำในอนุบาลเพื่อไม่ให้ไปเกิดปัญหาที่ป หนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่พึงทำสำหรับเด็กคนนี้แต่เพราะว่าเขาเห็นว่าพัฒนาการทางด้านสังคมของเด็กก็ไปไม่รอดพัฒนาการทางด้านอารมณ์ก็ไปไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ป้าหนูอยากจะบอกก็คือว่านิทานเนี่ยตลอดเวลาที่ป้าหนูใช้นิทานโครงการนิทานเพื่อนรักมาสิบแปดปีเต็มเนี่ยนะคะป้าหนูเริ่มมาตั้งแต่ปีแรกเลยเนี่ย เด็กของป้าหนูเนี่ยจะมีอันหนึ่งซึ่ง ภูมิใจมากก็คือทุกครั้งที่มีเวลาว่างเขาจะเลือกนิทานนะคะขอไปที่มุมหนังสือแล้วอ่านหนังสือหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านซึ่งแน่นอนมันก็ต้องค่อยๆฝึกนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถอ่านตั้งแต่ต้นจนจบได้แต่อ่านในที่นี้เขาอ่านจากภาพนะไม่ใช่อ่านตามตัวอักษรแต่ถ้าเล่มไหนคุณครูอ่านให้เขาฟังแล้วเขาจะจำเรื่องได้แล้วเขาจะอ่านได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารักการอ่านเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วภาษาของเขาเนี่ยยังมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณแม่เป็นคนมาเล่าให้เราฟังเองเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเอ่อเด็กสามขวบครึ่งอ่าใช่เด็กอนุบาลหนึ่งของเราเนี่ยคุณเขาก็คิดถึงเพื่อนเขาก็บอกว่ามาหนูอยากไปโรงเรียนละนะคะอยากไปโรงเรียนแม่ก็บอกว่าไปไม่ได้หรอกลูกโรคมันระบาดอยู่เชื่อไหมคะเด็กๆพูดว่ายังไง เด็กพูดบอกว่า โรคมันโรคหนึ่งมันตั้งราคาหนึ่งบาทเชียวเหรอ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ถ้าเราถ้าเราแบบ คุยกับเด็กนะคะอ่านนิทานกับเด็กแล้วดูวิธีคิดของเด็กเนี่ยเราจะมีความสุขในโลกของเขาอะนะคะแล้วเขาก็จะมองว่าเราเป็นเพื่อนเขาเราเข้าใจเขานะคะ สิ่งสำคัญเลยอะคือ คุณครูทั้งหลายก็จะต้องอยู่ในระบบอะนะคะก็คือแม้กระทั่งโรงเรียนตชดก็อยู่ในระบบคือระบบการประกันคุณภาพแล้วมีคณะกรรมการประเมินคุณภาพสถานศึกษาจากภายนอกนะคะเข้ามาประเมินเราทุกห้าปี สิ่งหนึ่งในมาตรฐานการศึกษาของชาติเนี่ยนะคะก็จะบอกเลยว่าเด็กต้องมีคุณสมบัติรักการอ่านเพราะฉะนั้นป้าหนูขอให้ความการยืนยันกับคุณครูตชดทุกโรงเรียนอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโครงการนิทานเพื่อนรักเนี่ยสามารถสร้างให้เด็กเป็นนักอ่านได้นะคะแต่เขียนโครงการให้ดีนะคะหมายถึงว่าเราต้องมีโครงการรองรับนะคะว่าการใช้นิทานเพื่อนรักนิทานรายเดือนเนี่ยเดือนละหนึ่งเล่มเนี่ยเราทำกิจกรรมการอ่านกับเด็กไม่ว่าจะเป็นอ่านร่วมกัน อ่านพร้อมกันทั้งห้องถ้ามีโอกาสอ่านกลุ่มย่อยค่ะทีละ ห้าหก คนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้หนังสือนิทานเมื่อเราได้รับมาเดือนละหนึ่งเล่มเนี่ยแต่ละเล่มเนี่ย คุณครูจะมีของคุณครูเองที่ที่ชั้นวางหนังสือเด็กสามารถเข้าไปอ่านได้อะนะคะและตรงนั้นนะคะเมื่อเด็กมีการอ่านที่หลากหลายแล้วคุณครูทำกิจกรรมนะคะต่อเนื่อง กับนิทานที่อ่านในแต่ละเดือน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นสะพานต่อไปยังนิทานเล่มอื่นๆแล้วก็ต่อไปยังการเรียนรู้ซึ่งการเรียนรู้ไม่จำกัดอยู่แค่ภายในห้องเรียนในโรงเรียนแต่มันคือโลกกว้างที่เขาต้องเผชิญต่อไปอะนะคะตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญมาก ในในกระบวนการทุกอย่างที่ลงทุนกับเด็กเนี่ยป้าหนูบอกเลยว่าโครงการนิทานเพื่อนรักเป็นสิ่งที่เราต้องลงทุนร่วมกันระหว่างโรงเรียนและบ้านนะคะอย่างของคุณครูเนี่ยโชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสให้เด็กของคุณครูนะคะได้เป็นสมาชิกนิทานเพื่อนรัก แล้วหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยก็ถูกคัดกรองสรรหามาแล้วว่ามันสามารถให้แนวคิดที่เหมาะกับการสร้างเด็กสู่อนาคต นะคะ โดยเฉพาะโดยสิ่งที่เราพูดกันถึงเหลือเกินเรื่องสมรรถนะของเด็กในโลก ยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าการให้เด็กนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสามารถในการสื่อสาร มีความคิดการคิดวิเคราะห์ มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหา ทั้งหมดเนี่ยนิทานคือจุดตั้งต้นค่ะ โครงการหนังสือนิทานเพื่อนรักนะคะ เป็นโครงการที่ดำเนินการมา สิบแปด ปีเต็มแล้ว โดยที่ จุดกำเนิดของมันเนี่ยก็ในลักษณะที่เด็กเนี่ยนะคะต้องการหนังสือเป็นเพื่อน แต่ละปีเนี่ยนะคะเด็กจะรอหนังสือที่โรงเรียน ส่งไปเดือนละหนึ่งเล่ม ปีหนึ่งก็แปดเล่มนะคะ ในลักษณะที่ ป้าหนูอยากจะพูดว่า แต่ละเล่มเนี่ยนะคะมันสร้างความผูกพันความการรอคอย แล้วก็เด็กเองเนี่ยนะคะก็ จะ รีบเปิดหนังสือดูนะคะ พฤติกรรมของเด็กเนี่ยค่ะก็จะเปิดดูว่าเอ๊ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ แล้วเขาก็จะพบว่าข้างในเนี่ยมีกิจกรรมสำหรับเขาด้วยนะคะ มี สิ่งละเล็กละน้อยนะคะ ให้เขาทำศิลปะประดิษฐ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ในขณะเดียวกันสำหรับคุณครูก็มีคู่มือครูเอาไว้ให้คุณครูเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการใช้หนังสือให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับเด็กๆนะคะ ก็ขออย่างเดียวว่านะคะ คุณครูอ่านคู่มือครูก่อนที่จะใช้ แล้วก็ส่งหนังอ่านหนังสือกับเด็กให้เป็น กิจกิจวัตรนะคะ แล้วเด็กๆเองก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากหนังสือเล่มนั้น สิ่งสำคัญเลยคุณครูต้อง ทำแบบต่อเนื่องนะคะ แล้วเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่ทำอยู่ เราก็จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ป้าหนูขอส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะนะคะ แล้วหวังว่า เมื่อสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณครูลองหันกลับมาใช้เวลาเล็กๆนะคะ ลองดูเด็กแต่ละคนสิ มีการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการพัฒนาของเขาแน่นอนค่ะ แต่เก็บรายละเอียดให้ได้ แล้วนั่นน่ะจะสะท้อนว่าคุณครูเป็นมืออาชีพค่ะนะคะ โชคดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ